ส่งกลิ่นหอมอวนหลับชวนใจ แต่กินการบักไปด้านแหลมลม บิดอกสีแดงน่าชวนชม ลมมันแรงมาดมดัวตั้ง ป่า หน้าตาคมใบต้องยาว เริ่มโตเป็นเต้าหน้าใบปลอม ก ยาจะลิ้มลอม บุตรบาตัวตรงด้วยเนินใคร
โดโดโด
ไป
นี่
ครับ
โดมาอวยพ
คุณพร
รปีใหม่ป้านิ่งนี่
นะให้โดแข็งแรงนะ
ทำข้าวให้โดโด้กินมาแต่เล็กแต่น้อย ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยตอนนี้ <laughs> ไหนถ่ายรูปมอบของหน่อยถ่ายรูปมอบของหน่อย มอบของหน่อย
เจียวสามที่นะเอามา
หวัดดีปีใหม่อาโด
ยื่นมาให้ป้านิ่ง
หวัดดี
ให้ป้านิ่งสวัสดี
สวัสดีวันนี้ใหม่ครับ
จ้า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 
ให้ป้านิ่งอะไรรวยอะไร
ให้ป้านิ่งทำไมอวยพรปีใหม่นะ
อวยพรปีใหม่
ให้ป้านิ่งอะไร
นะ
รวยรวย
อืมฝัน
เออ ไป
โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายเออ
<laughs> ตรงนี้โดครับ โดใครโดมาใคร
ป้าแตน
มาหาป้าแตนหวัดดีปีใหม่นี่ไง
สวัสดีครับ
หวัดดีปีใหม่เอาของให้ป้าแตนของขวัญปีใหม่ให้ป้าแตน
ปีใหม่ครับ
หวัดดีปีใหม่ครับให้ขอให้ป้าแตนอะไร
ครับ
มีความสุข
มีความสุข
สุขภาพ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเสมอ
ร่ำรวย ร่ำรวยพนมมือสิ
ร่ำรวย พนมมือ
ขอให้ร่ำรวยครับ <laughs> เนี่ยป้าแตนสวยขึ้นไหมเนี่ย ดูสดใสขึ้นนะสบาย
สบาย
ลูกสาวทำแล้ว
ตอนนี้ เงียบ
ใช่ที่ไหนก็เงียบ
เงียบหมดเลย
เงียบหมดเลย
แม่หน่อไม้อันนี้ใช่หน่อไม้เขาใหญ่ไหมเนี่ยหน่อไม้อาจารย์
เออ
ต้องให้แม่เป็นคนดูว่าใช่ขวด
นะ
ใช่ไหม ใช่ นี่มันไปไหนมา
ป้
ไม่รู้จะเอามาฝากกูตัก อ๋อ
าแตนเขาบอกว่าหน่อไม้เขาใหญ่เมืองกาญ
ใช่ใช่
ตูนบอกว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทย
กรอบกรอบ
มันเป็นยังไง
มันกรอบอ่ะ
มันดีกว่าที่อื่นยังไง
มันกรอบเดีย
มันกรอบ
อืมกรอบมันอ่อน แค่นี้เองเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เหรอ
ไม่ค่อยได้ทำหรอก
อ๋อ
มัวแต่ไปนู่นไปนี่ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว ผัดเนื้อ กะเพราเนื้อ ผัดหน่อไม้ใช่ไหม
ก็อะไรมาให้ล่ะ
ก็ซื้อขนมมานี่ไงขนมนิดๆเล็กๆน้อยๆอยากมาเจอกัน อ่ะพี่โด
ปาเจนชวน
หวัดดีปีใหม่เฮียเออร์สิ
ครับ
นี่หวัดดีครับหวัดดีปีใหม่ เออ ปฏิทินสวยๆปฏิทินหายาก โดพิมพ์งานหรือเล่นเกม
เกม
เล่นเกม พิมพ์งานหรือเล่นเกม
เอออืม อืมอืมอืม อืมอืม ใช่ครับ
ทำเป็นเหรอ
ใช่
ทำเป็นไหม
ครับ
ทำเป็นไหม
ฮะ
กดอะไรไปกดมั่วๆนะ
เราจะฟัง
เดี๋ยวเครื่องเขาเสียมันจะฟังเพลง ฟังเพลงอะไรบอกเอิร์ธเปิดเพลงให้ฟังหน่อยดีเนี่ย
เดี๋ยวฟัง
บอกเลย เราจะฟังเพลงอะไร บอกอาเอิร์ธ เพลงอะไร
วง
เพลงอะไรบอกอาเอิร์ธดิ เพลงอะไร
บุตรบุตรบา
บุษบา
บุตรบา นี่นะ พี่ตรง ผม เอาไว้ นะ เปิดขยี้ เปิดขยี้
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่เพลงบุษบาไหม
ใช่เพลงบุตรบา
ใช่ไหมครับ
นะครับ ส่งกลิ่นหอมอ้วนหลับชวนใจ แต่กินการบักไปด้านแหลมลม บิดอกสีแดงหน้าชวนชม ลมมันแรงมาดมดัวตั้ง ป่า หน้าตาคมใบต้มยาว เริ่มโตเป็นตาวหน้าใบปลอม กายาจะลิ้มลอม บุตรบาตัวตรงด้วยเนินใคร ให้เข้าแดบให้ดาวดมดีจะมาต้มหรือไทยพอได้ฟัดเธอแรงว่าอาทิมเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ริมไหล ละเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเข้าชื่นเอาฮอดลมแม่นามันล่มลืมง่ายที่ก่อนแรงวาระแต่ดาวลมอมอา ร่างยาเดียวนอนหรือร่างกายนอนเดอโลไม้ เอ็นมโนนา ส่งกลิ่นหอมอวนลำชวนใจ แต่กินการใบหน้าแลมลม บิดอกสีแดงหน้าชวนชม ลมมันแรงมาดมทั่วทางป่า ความคิดถึงกำลังเดินความคิดถึงกำลังเดินตาม ปวดไข่ ความคิดถึงกำลังเดินตาม
อยากปวดไข่
ถึง ให้เขาแดมให้เราดมกินแล้วมาต้มหรือไทยพอได้ฟัดเธอแรงก็น่าเดมเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ริมไหลพอได้ลำเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมเอาเข้าชื่นเอาเราดมไม่ยาไม่ต้มหรือไทย เขาแรงว่าระแต่กาลมอมอายเขานั้นว่างยามเดียว ถือร่างกายนอเตอโลไม้ เอ็นมโนนามเป็นวัดพระธรรมเสือ ตรงกลิ่นหอมอ้วนลำชวนใจ แต่กินการใบทาแลมลม บิดอกสีแดงหน้าชวนจม ลมมันแรงมาโดมทั่วทางป่า ครับ ผม ยัง ความคิดถึงกำลัง ตาม ความคิดถึง